สวัสดีค่ะ ชื่อนินนะคะ ศาสนินลิขิตปัญญารัตน์ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่านินเกิดในครอบครัวคริสเตียนจริงนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นครอบครัวคริสเตียนที่ ไม่ได้มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ ในตอนที่นินเด็กๆ นินก็เติบโตมานะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานที่แรกก็คือ GMM ได้มีโอกาสเจอกับทีมพี่ๆ W501 เนี่ยแหละค่ะ พี่เหวินพี่ป้อมจำได้ว่าพี่ป้อมถามนินว่านินรักพระเจ้าไหม นินก็บอกว่า รักสิ นินก็เกิดมาในครอบครัวคริสเตียนนะไม่รักได้ยังไง พี่ป้อมก็เลยถามว่าแล้วนินใช้เวลากับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน อ่านพระคัมภีร์ทุกวันหรือเปล่า นินก็เลยบอกว่า ไม่เลยไม่รู้ไม่ได้ใช้แล้วเกี่ยวด้วยหรอกับความที่เรารักพระเจ้าอะไรเงี้ย พี่ป้อมบอกว่าถ้าเรารักใครสักคนนะคะเราจะต้องอยากรู้จักเขาให้มากๆว่าเขาเป็นคนแบบไหนชอบไม่ชอบอะไร แต่เชื่อว่าถ้านินรู้จักพระเจ้ามากกว่านี้นินจะรักพระเจ้ามากกว่านี้อีก จากนั้นมานินก็เลยกลายเป็นคนที่พยายามอ่านพระคัมภีร์ใช้เวลากับพระเจ้าทุกวันนะคะ แล้วก็ค้นพบว่าเมื่อผ่านไปปีนึงอะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าหลายๆอย่างในชีวิตเราเปลี่ยนไปเลย เรารู้สึกเราชอบตัวเอง ในมุมที่เราเดินมากับพระเจ้าปีนึงเรา รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราน่ารักขึ้นโดยสัมผัสได้เองเลยนะคะ นินก็เลยเดินไปบอกที่บ้านเลยค่ะว่านินคิดว่าบ้านเราเนี่ย ไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆ อยากเรียนพระคัมภีร์กันไหม เดี๋ยวนินนำเอง <laughs> ก็เอาจากบทเรียนที่เราไปพยายามไปหาเรียนนู่นนี่นั่นสมัยก่อนจะมีเป็นหนังสือ 118 หรืออะไรอะค่ะ เป็นคู่มือบทเรียนอะนินก็ถามว่าอยากเรียนพระคัมภีร์ไหมในครอบครัวเรา ซึ่ง จำได้ว่าตอนนั้นนินไปเรียนที่จีนนะคะ ก็จะมีแค่พี่สาวคนโตก็คือพี่เมย์ กับป๊า เริ่มจากพี่เมย์ก่อนพี่เมย์อยากเรียนก็อยากรู้เหมือนกัน พี่เมย์ก็จะมีคำถามเยอะมากนินก็เลยเริ่มจากการได้เดี๋ยวเขาสอนเองนะ <laughs> ก็เริ่มจากสอนพี่เมย์2คน แล้วก็ป๊าป๊านินทำงานที่จีน ก็เริ่มจากพี่เมย์กับป๊า3คนเรียนพระคัมภีร์ด้วยกัน ในบ้าน แล้วพอนินกลับมาไทยปุ๊บก็เลยไปชวนพี่ดากับมามา ก็เป็น5คนนะคะ ไปไปมาๆเนี่ยก็จะมีเพื่อนสนิทของเราเข้ามาเรียนด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากวันนั้นมาจนวันนี้ค่ะ เราก็ ใช้ชีวิตด้วยกันทุกอาทิตย์ในการเรียนพระคำหรือกลุ่มเซลล์นะคะ กลุ่มย่อยเนี่ย15 ปีได้แล้วค่ะ ก็เพราะว่าที่ทำงานเนี่ยสัมผัสได้ว่าครอบครัวเนี้ย ทำไมรักกัน แล้วก็ดูร่าเริงมากเลยนะคะ ร่าเริงแบบมีความจอยฟูลมากๆ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในงานด้วย production นี่เนี่ยก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งแทบจะทุกๆ partner ของบริษัทสำหรับเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ น้องๆที่ออฟฟิศหรือพี่ๆเนี่ยก็จะบอกว่านินดูเป็นคนที่ทำงานแล้วมีความสุขอีกต่างหากดูไม่เครียดเลย มันก็เลยทำให้นินได้อธิบายไปว่า ถ้าด้วยกำลังนินเองอะค่ะนินคงจะซึมเศร้าคนแรกในออฟฟิศเลยเพราะนี่เป็นเด็กขี้กลัวนะคะ แต่ว่า เมื่อมีพระเจ้า อยู่กับเราตลอดเวลาค่ะ เป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากเลย แล้วก็สิ่งที่พระเยซูสัญญาเนี่ยคือชีวิตนิรันดร์ในปลายทางใช่ไหมคะ และชีวิตบริบูรณ์บนโลกนี้ ดังนั้นนินก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะมีเหตุผลอะไรกันนะที่ทำให้คนเนี่ย ไม่อยากมารับของขวัญจากพระเยซูที่เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นคนเดียวที่ตายแทนทุกคน แล้วก็ฟื้นขึ้นมาไม่มีใครพบศพพระองค์ได้อะค่ะนินเชื่อว่ามันเป็นข่าวดีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง แล้ว พี่หรือน้องคนนี้อยากมีพระองค์บ้างไหม วิธีการของพระองค์นั้นน่ารักและเรียบง่าย ถ้าอยากได้รับของขวัญเช่นกันเรามาอธิษฐานกันนะคะ จากนั้นมาเนี่ย ที่ออฟฟิศนี่เนี่ยก็ค่อยๆทยอยเข้ามารู้จักพระเจ้ากันทีละคนสองคน จนปัจจุบันนินคิดว่าน่าจะเกิน 70% ของบริษัทแล้วนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ปัจจุบันมันจะมีเหมือน Church Office ที่นินทำเดือนละ2ครั้งนะคะ นินจะประชุม ทุกวันพุธ แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้บริหารในบริษัทด้วยพุธหนึ่งเนี่ยเราต้องประชุมยาวมากเกี่ยวกับภาระขององค์กร พุธที่เว้นสคริปต์เนี่ยนินก็จัดชื่อว่า Miracle Club เป็นเหมือน Church Office ให้ทุกคนได้มานมัสการพระเจ้ากันเลยค่ะ